เพลงต่อไปนะคะก็ เป็นเพลงที่เราเล่นเกมกันในบ้านแล้วก็มีน้องคนหนึ่งที่ชนะเลิศนะคะจากการประกวดเฮดบอร์ดนะคะก็ เลือกเพลงนี้มาให้เราก็จะตั้งใจร้องให้และที่สำคัญคือเพลงนี้ความหมายดีมากๆนะคะก็ขอ ให้ทุกคน รักกันอย่างนี้ไปนานๆนะคะแล้วก็รักหมวยไปนานๆนะคะหมวยก็จะอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนนะคะ กับเพลงนี้เลยค่ะจะรักให้ดีที่สุดนะ ฉันไม่สัญญาว่าเธอจะเป็นคนสุดท้าย ฉันไม่มั่นใจอะไรที่มันยังไม่เกิด ฉันไม่สัญญาว่าจะมีเราตลอดไป แค่ไม่มั่นใจ อย่าเพิ่งโกรธ แต่ฉันขอสัญญาจะมีแต่เธอเท่านั้น และทุกๆวันฉันจะทำเพื่อเธอ ฉันขอสัญญาไม่ว่าจะไกลสักแค่ไหน ฉันจะตั้งใจ ฉันรักเธอ เมื่อความรักนั้น ไม่ใช่ภูผา เป็นเพียงแววตาที่จริงใจและเมื่อความรักนั้น มันจะยืนยงสักเท่าไร ก็ต้องอยู่ที่เรา ทุกๆคน นะ ได้ได้ เมื่อความรักนั้น ไม่ใช่ภูผา เป็นเพียงแววตาที่จริงใจ และเมื่อความรักนั้นเป็นอะไรคะ มันจะยืนยงสักเท่าไร ก็ต้องอยู่ที่เรา ทุกๆคน แม้จะเป็นภูเขา ก็อาจพังทลายแล้วจะเอาอะไรมายืนยันนะสัญญา ฉันไม่รอพรุ่งนี้ไม่นับวันเวลา ฉันแค่รักเธอ และฉันจะรักให้ดีที่สุด เมื่อความรักนั้นรอบสุดท้ายมา ไม่ใช่ภูผา เป็นเพียงแววตาที่จริงใจ เมื่อความรักนั้น เป็นแค่ ต้นไม้ มันจะยืนยงสักเท่าไหร ก็ต้องอยู่ที่เรา ทุกๆคน น้องพัดนะคะ ก็ฝากด้วยอะไรนะคะ ชอบส่วนตัว ต้องแย่งชิงกับเฮียกิจนิดนึงนี่ไงออกมายืนรอเลยไหม พูดปุ๊บต้องออกมาอย่างนะแสดงว่ามีเลสไนเออนะอ่ะรีบเข้าไปเดี๋ยวพี่กิจรอลูกไป รอเลยขอบคุณน้องพัดมากๆนะคะขอเสียงปรบมือน้องพัดด้วยค่ะ เสียงกีตาร์เพราะๆเนาะ